ตายคุณสาวถอดใหม่แล้วมาเด้อยิย่งกร้่อยอุ้ยนุ่มเออ่รแม่ณยังก็ <c oughs> งเห็นเฮียแไหมฮแป้งเฮียโราพลกพิกไหมะนี่ทากินได้เนี่ยนิ้งเจเหมือนตลาดด้วยนิ้งเจ๋อน้งนองแปง้งแปง้แปงกรอบไหม แป้งก่อนมีไหมโอ้โนมนมสับกล้วยบอบเผ็ดสละละล,ะะละาพริกนะอ่ะเฮ้ยใช้แป้งพูหลพูน่ะพูอึ่หอึ่งอังลังไม่ยาวละล่ะอืมถอดกล้วยถอดแป้งมาเนี่ย ชุดได้แล้ว,ลวเดี๋ยวรัประทานได้อย่างนี่น่ะซิมอืมชอบอยู่อะไรอ่าหอ้องบ่เอฟซีได้ ใชดีเด้ออีกที่ทุกคนเข้าใจหลายเดอ้อที่บดถึงบุฟากันเนาะมือ่อนี้จะบ้งหัวสิเฮ็ดอีหยังกเ็เลยว่ามานจืดกล้วยเนาะแกเฮ็ดแบบอันบะเนาะคนะเล่าเฮ็ดผู้เดียวนี่แหละบะเนาะเฮ็ดงอแฉบอยู่เฮ็ดแนวบ้านๆเนาะเรากันเฮ็ดแนวง่ายๆเนาะกระจายลดหุ่นยันเดีเนาะออกร่างกายยันเดี ้วมันจืดนะนี่ใก้กินเออกรของแฉบลกมาแบอยู่อันนี้ธรรมศาสา่มมา,า,ออา,สาขอมัเธรรมศาสกับยุทงมัเห็นไหมไปทงอ่ะไปตัวโอ,อ้ยคุณทรากไปกินปังยางผม วายไขมันล้วนๆวายเอ้ยน้องคือว่าเหงาเต่น้องมีเอฟซีว่างอยู่บ่าน้อมมหาดเด้อคนไหนสดดดิคนไหนว่างคนไหนสดหาเลยเออแต่คนว่าสดกับบถามาได้จ้ะเพราะว่าฮักโบไดเอาบ่แมนฮับได้อยู่มาเล่นมาเที่ยวได้อืมแต่ว่า อ๋อคนโสดมาดีกว่าสบายใจบ่ต้องอย่านของไผ่ต้องอยานผู้ใดต้องอยานเขาตีตาห<อ> <มา S 2> ลุมเออเอาของผู้อื่นเดี๋ยวเขาจะหลุมคนตาตาลุมตาซ้ำเด้ย่างพวกเขามันไม่ดีมันจะเป็นบาปงานเมียเขาก็ะเบดมันจะเป็นบาปเขาจะไม่บอกเอียนั้นจะบอกต่อ เป่าค่ะสา,าบานเทาเี่นง่ายง่ายกลัวงั้นใช่นี่แหละบ๊ายบายนมโอบ๊ายบายนมบ๊ายบาย